เทิงอันนี้ เทิงรู้สึกว่าน้ำตาแทบไหลแล้วก็รู้สึกสงสารนำครับผมบัดนี้ มาคิดความหลังเนาะโอ้ บอกบ่ถูก
นี่แหละครับพี่น้องเขาจะว่าเคยโตมาดนเนาะครับเนาะ บัดนี้แต่ก่อนนี่โอ้ยพ่อแม่บังคับให้หาบกล้า ไอ้ถอนกล้าให้ได้50มัดถ้าบ่ได้ก็ บ่ให้เงินไปโรงเรียน จี้ตัวพ่อแม่ว่าไปเฮ็ดรายงานซะแล้วให้หมู่มารับอยู่ทุ่งนาสมัยบ่มีโทรศัพท์ครับผม สงสารรู้สึกสงสารครับ โอ้ครับผมดำ3 มื้อแล้วครับผมแห่งดำแห่งหาย โอ้ ดำหมูจักแล้วพอเถอะครับ งานนี้ประมาณเกือบ3 ไร่ครับ บ่น้องก็สู้ต่อไปครับผมโอ้ สู้ต่อไปจนใจขาดดิ้น เอาครับผมฝากพี่น้อง เฮ็ดให้เด็กน้อยมันหูถึงความลำบากครับผม ว่า นี่แหละครับผม สบายมาดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้มันหูแน่ ทุกมือนี่ครับเอาไปดำครับพี่น้อง ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทย
ตัดกล้าครับผม โอ้ยดินแข็งครับผมไถไว้โดนโพด หญ้าก็เกิดเพราะหญ้าที่ปลูกไว้ครับผม นี่แหละครับผมวิธีชาวนาสมัยก่อน ก็สิได้มานี่โอ้ย เข้ากอกหม้อเลยเลือดตาแทบกระเด็นเนาะครับเนาะ เคยโตมาดนแล้วครับผม ขัดฝนบ่ท่วมนี่หว่านไปแล้ว ว่าสิดำให้มันเบิดกานี่สิเบิดบ่ นี่ไหมพี่น้อง กาบักหลาย
ย่างมาโดดหาบ่อนแล้วครับผม มาตั้งกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งมุมสวยๆครับ หากใจเฮายังสู้สักอย่างครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้จะได้เริ่มเฮ็ดงานเจ้าของแล้วครับผม เคลียร์งานเคลียร์หยังให้แล้ว ตอนแรกก็สิว่าแต่ โอ้ ว่าแต่สิได้หว่านครับผม น้ำละมาแฮง แต่ว่าผมหว่านหญ้าไปแล้วครับผม ก่อนที่เฮาสิปลูกหญ้าอย่างเดียวนั่น ปีแรกเฮาต้องเอาข้าวนำครับผม แต่ว่าปีสองเอาข้าวบ่ได้เลยครับผม ตัวนี้เป็นแพงโกลาหมดเลย ก็คือยางพาราครับผม ไอ้ปลูกข้าวในร่อง หรือว่าปลูกพืชในร่องได้ประมาณสัก 3 ปีครับผม พอยางใหญ่ก็จบ หาหม่องแล้วครับ เขาเอิ้นว่าดำสับหว่างครับผมพี่น้อง บ่ได้ดำเป็นแถวเด้อครับผม ผมบ่เคยดำเป็นแถวครับผม มีแต่ดำสับหว่าง พ่อลาวพาเฮ็ดมาจั่งซี้ครับ ก็เลยเฮ็ดแบบกันเลย ดำนี่ใส่สามต้นครับผม มันแตกกอใหญ่ประมาณศอกหนึ่ง อีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง ถ้าแม่นเฮาดำแล้วนี่ก็ใส่ปุ๋ยได้ครับผม ลงรากลงหยังมันแตกกอเนาะครับเนาะพี่น้อง วิถีชาวนาครับผม ชาวนาบ้านเฮา
ก็เอามาเท่าไรก็บ่เหลือหายหมด บ่พอพอเทื่อครับ โอ้ ติดแกง โอ้ยครับพี่น้องเว้ามาถึงสมัยก่อนนะอยากสิฮ้องไห้ครับผม แม่นี่บังคับเลยนะครับผมพ่อกับแม่บังคับให้ถอนกล้าให้ได้50มัดคันบ่ได้50มัดห้ามกินข้าวแฮ่งตอนนั้นสมัยเรียนม.2 ม.3นำครับผมยังแบกกล้าอยู่ก็วางแผนกันเลยบัดนี้ แต่ก็เฮ็ดให้เราจนแล้วล่ะครับผมเทิงอันนี้เทิงรู้สึกว่าน้ำตาแทบไหลแล้วก็รู้สึกสงสารนำครับผมบัดนี้มาคิดความหลังเนาะโอ้บอกบัดนี้บอกหมู่ว่าเออสมัยนั้นบ่มีโทรศัพท์เนาะบอกหมู่ว่าเออเฮ้ยมึงมารับกูให้เด้อว่าเฮ้ยบอกว่าเฮ็ดรายงานไอ้ครูเขาให้เฮ็ดรายงานว่าซั่นไปเฮ็ดเรือนหมู่ว่าซั่นที่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดครับผม ไปก็ไปหากินแบบแต่ก่อนเนาะวัยรุ่นเนาะครับเนาะเหล้าขาวผสมน้ำแดงดีรู้สึกสงสารครับเนาะพี่น้องชาวนาครับบัดนี้สบายมาโดนแล้วครับผมบัดทุกมื้อนี้มันความสบายสบายมาโดนแล้วสมัยอันนี้เนาะพี่น้องเนาะสมัยรถไถใหญ่สมัยรถเกี่ยวทุกมื้อชาวนาเฮ็ดนามื้อเดียวครับผมหว่านข้าวแต่ว่าปีนี้เฮ็ดนายากอยู่บ่ทันมีไผได้หว่านครับผมบ่าวน้องมีกล้าก็เลยเอามาดำครับผมให้เด็กน้อยมันได้รู้ว่าเออคนรุ่นหลังรู้ว่าการทำนาเป็นจั่งใดครับผมเอาบ่าวน้องสิกล่าวโอ้ยบัดมาคิดได้หลังนี่โอ้ยกูบ่น่าเฮ็ดบาปพ่อกับแม่เลยเลาก็ให้เงินอีกเดะครับผมให้เงินไปเฮ็ดรายงานอีกเดะสมัยก่อนเงินแพงๆนำ100 200นี่เที่ยงผมอยู่ม.ขึ้นม.4เลยครับผมจั่งบ่ได้ดำนาแล้วก็เป็นสมัยนี้เลยพ่อกับแม่เกี่ยวมือครับผมเกี่ยวมือส่งไอ้บ่แม่นขายวัวส่งควายเรียนเดะครับผมเฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผม ส่งควายเรียนนี่แหละครับ มันเลย โอ้ คิดถึงความหลังครับพี่น้อง ก็เลยสู้ครับผม ทีหลัง ให้เด็กน้อยมันได้รู้ว่า การก้มดำนาเป็นจั่งใด ปวดหลังปวดแอวบ่ โอ้ย แต่ก่อนนี่หาบกล้านี่ไปส่งเขาลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะครับเนาะ มันบ่มีงานส่ำนี้นะครับผม พู้น หาบตะกร้าอยู่บักไกลเป็นกิโล ข้างละ 20 20 โชว์พลังครับผม เกิดพอพี่น้อง สมัยก่อน มันบ่คือสมัยทุกมื้อนี้นะครับผม มันเลยยาก ก็สู้กันต่อไปครับพี่น้อง สู้ดำเจ้าเจ้ากันต่อไป มื้อนี้ก็ฝนตกได้ครับพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมันบ่คือสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี่สิมีแมงดาเลยครับผม แมงดา เฮาดำนาจั่งซี้เนาะ ฝนตกลงมานี่แมงดามันสิขึ้นในต้นเลยนะครับ มันสิขึ้น พี้ครับผม ขึ้นในกอในต้นข้าวแล้วขึ้นไข่เลย ตีฟองน้ำลายเลยครับ แต่ว่าทุกมื้อนี่ยากเลยครับผม บ่มีแล้ว นี่ครับผม ความลำบากครับผม สบายมานาน เคยตัวมาดนครับผม รู้ไหมว่าชาวนาเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ พ่อแม่ต้องลำบากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่งลูกส่งเต้าเรียนเนาะครับเนาะ
ค่ำแล้วครับผมพี่น้อง <coughs> กลับบ้านเนาะครับเนาะ แค่นี้ก็ย่างเบิ่งครับผม โอ้ย ปรับสภาพใหม่ มันค่อยๆ เด้อครับ ไอ้ปลาเข้าสระ ธรรมชาติล้วนๆ โอ้ ต้นไม้ต้นไรเกิดมาได้ครับผม เหลือแต่งัวเฮาแหละ แต่ว่างานนี้ก็ได้ดำแน่ละครับผม งานด้านหน้า สมัยทุกมื้อนี่ครับผม ต้องสู้และขยันเนาะครับเนาะ ไม่ทำก็อด เบิ่งครับผม แปลงนี้ ท่วม เดี๋ยวเฮาก็เอาก้ามาดำรอให้ปลามันอยู่ครับ จักสี่ห้ามัดครับผม แต่ก็บ่ทันถือว่าได้กลับบ้านเลยดอกครับผม ฝนตกมาน้ำเต็มสระ ปีนี้ฝนอุดมสมบูรณ์ น้ำดีครับ ครับเนาะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ฝนดี เราต้องสู้ สู้กันต่อไป ชีวิตของคนเฮายังมีหวัง บ่ตายก็ต้องเฮ็ด เดี๋ยวดิ้นรนต่อไป เมื่อก่อนเนี่ย โอ้ย มาหล่อเอาเงินไปเฮ็ดไร่งานจนพ่อแม่ดำนาแล้วครับผม นะครับเนาะ จนพ่อแม่ดำนาแล้ว โอ้ รู้สึกสงสาร แล้วก็มาคิดทีหลังครับผม โอ้ กูบ่น่าเฮ็ดบาปลาวเลย นะครับผม กูผิดไปแล้ว พลาดไปแล้ว แต่เราก็ต้องแก้ไขใหม่ในสิ่งที่อันนี้เนาะครับเนาะ ผิดพลาดไป เอาครับผมพี่น้อง จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงกัน ทุกผู้ทุกท่าน ร่ำรวย ร่ำรวยครับผม สุขสมหวังในสิ่งที่หมายปอง ข้างๆ นี่บ่ทันมีไผได้หว่านดอกครับผม น้ำโฮงหมดครับผม เห็นบ่ ฝนตกอย่างแรง พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ไปเตือนใจนะครับเด้อ เกครับผม สมัยก่อนนี่เกทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับผม วัยรุ่นเนาะครับเนาะ อันใดบ่เป็นก็เป็นหมดกับหมู่พวกครับผม บ่เป็นก็เป็น เดี๋ยวกล้าไปล่อปลาทางปุ้นครับ ไผบ่เคยลำบากบ่ฮู้ดอกครับผม แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวบ่าวน้อยขุดกล้วยปลูกไปนำ ปลูกเป็นท่งเป็นแถว พอเราได้พันธุ์กล้วยดีๆ มา เราก็แยกหน่อออกปลูกไว้ซื่อครับผม ได้ขยายพันธุ์ เห็นบ่ น้ำสาก็เต็ม ท่งหนึ่ง หน้าท่งพุ้นผมก็ดีนะ ได้เฮ็ดแล้วครับผมพี่น้อง ฝนตกมาใส่กล้วยพอดี กล้วยปลูกใหม่ ครับผม คนเฮาอะ นี่เลยจังหวะครับผม อย่าดูถูกคนที่ล้มแล้วครับผม ผมล้มหลายเทื่อครับ ล้มก็ลุกขึ้นมาใหม่ จนมีประสบการณ์ครับผม แล้วก็บ่ยอมให้มันพลาดพลั้งไปอีกครับผม สู้อยู่ครับผม สู้จนใจขาดดิ้นแหละ ไป